ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุน โดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิก
สามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน แล้วเราจะมีละครใหม่ๆมาให้ดูมากกว่าใครๆ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่คำอธิบายใต้คลิป สำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ชายเสี่ยวอูที่มาจากโลกอื่น พร้อมกับพลังพิเศษและความสามารถในการกลืนกินวงแหวนวิญญาณ เรื่องราวจะเริ่มต้นตั้งแต่แม่เสี่ยวอูยังไม่ตาย มาดูกันว่าพี่ชายเสี่ยวอูจะทรงพลังแค่ไหนและเมื่อเจอกับถังซานเรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามกันได้นะครับ สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงเช้า แปดนาฬิกา ช่วงเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงเย็น สิบแปดนาฬิกานะครับ สำหรับวันอาทิตย์กับวันจันทร์ เราจะลงสองช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตอนเช้า แปดนาฬิกา ตอนเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที เรามารับชมตอนต่อไปกันเลยนะครับ
หยางอูตี้ขมวดคิ้วแล้วพูดว่าอุรังอุตังเฒ่า นี่เป็นการรวมตัวของสี่ตระกูลของเรา ข้าไม่ต้องการเห็นคนนอกเข้ามา ข้ายังมีเรื่องต้องคุยกับเจ้าอีก แค่ทันขมวดคิ้ววันนี้หยางอูตี้ดูอารมณ์ไม่ดีเลย ถึงแม้ว่าเวลาปกติเขาจะดูเศร้าหมองอยู่เสมอแต่เขาก็ไม่ใช่คนที่ไร้มารยาทเช่นนี้ ข้าตกลงกับเขาแล้วว่าจะให้เขาอยู่ที่นี่ นิวเกาอดไม่ได้ที่จะพูด หยางอูตี้ระมองหนิวเการู้สึกเบื่อหน่ายเล็กน้อยและพูดขึ้นว่างั้นก็แล้วแต่เจ้าหนิวเกาจึงดึงถังซานให้นั่งลงข้างๆแล้วเขาก็พูดกับหยางอูตี้ว่าเจ้าแพะเฒ่าพวกเรามากันครบแล้ววันนี้เจ้าเป็นอะไรไปทำไมดูสีหน้าเจ้าถึงดูหนักอึ้งหยางอูตี้พ่นลมอย่างเย็นชาและพูดว่ามันเป็นเพราะสำนักวิญญาณยุทธเจ้ารู้หรือไม่ว่าสามสำนักชั้นสูงถูกทำลายไปแล้วสองสำนักผู้นำตระกูลทั้งสามมองหน้ากันพร้อมกันนั้นก็พยักหน้าหยางอูตี้กล่าวอย่างเย็นชาว่านอกจากสำนักวิญญาณยุทธแล้วใครกันที่ทำแบบนี้ได้สามสำนักสุดท้ายพังทลายลงแล้วและสำนักวิญญาณยุทธกำลังจะจัดการประชุมเลือกตั้งใหม่ในเมืองที่ข้าอาศัยอยู่มีหนึ่งในสี่สำนักพวกเขาอาจจะไม่รู้ถึงความเป็นศัตรูระหว่างตระกูลทำลายของข้ากับสำนักวิญญาณยุทธพวกเขามาหาข้าและขอให้ข้าเข้าร่วมสำนักของพวกเขาไม่เช่นนั้นพวกเขาจะทำลายตระกูลทำลายของข้าจนราบคาบอุรังอุตังเฒ่าเจ้าแรดเฒ่าไปเหอเฒ่าหากพวกเจ้ายังเห็นข้าเป็นพี่น้องเรามารวมกลุ่มกันเป็นสำนักและต่อสู้กับสำนักวิญญาณยุทธอย่างสาสมให้พวกเขารู้ว่าพวกเราทั้งสี่ตระกูลคุณสมบัติเดียวจะถูกกลั่นแกล้งนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่าย ผู้นำตระกูลทั้งสามมองหยางอูตี้ด้วยความตกตะลึง ลืมที่จะพูดอะไรไปชั่วขณะ ความคับข้องใจของหยางอูตี้นั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าที่คาดคิดไว้มาก ณ จุดนี้ดูเหมือนภูเขาไฟที่กำลังจะปะทุ หยางอูตี้มองพวกเขาทั้งสามคนแล้วพูดว่าทำไม พวกเจ้ากลัวงั้นเหรอ สำนักทั้งสี่ของพวกเราถ้าร่วมมือกันจะมีวิญญาจารย์เกือบพันคน ด้วยพลังของพวกเราความสามัคคีคงไม่เลวร้ายไปกว่าสำนักทั้งสี่ที่เหลืออยู่หรอก เป็นไปได้ไหมว่าพวกเจ้ายังคงลังเลอยู่ แล้วพวกเจ้าจะมีทางรอดอะไรบ้าง คิดว่าเราต้องสู้ ข้าทำธุรกิจกับคนจากสองจักรวรรดิ ข้าเพิ่งติดต่อกับจักรวรรดิชิงหลัวเมื่อไม่นานมานี้ ถ้าเราตั้งสำนักขึ้นมา เราก็น่าจะไปที่เมืองหลวงของจักรวรรดิชิงหลัวที่นั่น พลังของสำนักวิญญาณยุทธไม่ได้แข็งแกร่งมากนัก การเอาตัวรอดไม่น่าจะเป็นปัญหาใหญ่ในช่วงเริ่มต้น พวกเราจะเลี้ยงดูแต่ละตระกูลในช่วงเวลาสั้นๆยิ่งไปกว่านั้น ราชวงศ์ชิงหลัวก็จะสนับสนุนพวกเราด้วย นิ้วเกาอดไม่ได้ที่จะพูดว่าเจ้าแพะเฒ่า เจ้ากลัวที่จะถูกทำลายงั้นเหรอ ปกติเจ้าไม่ได้หุนหันพลันแล่นเช่นนี้ สีหน้าของหยางอูตี้ยิ่งน่าเกลียดขึ้นไปอีกและพูดขึ้นว่ามันไม่ใช่แค่การถูกทำลายธรรมดา มันจะเป็นการสูญเสียอย่างมาก ในสี่สำนักนั้นก็พร้อมที่จะร่วมมือกับพวกเราคนใดคนหนึ่งแล้ว ถ้าข้ากลับไปคราวนี้ ถ้าข้าไม่ทำอะไรเลยปีหน้า พวกเจ้าก็อาจจะไม่เจอข้าอีก แพทย์ฐานกล่าวว่าเจ้าแพ้เท่าความคิดของเราดูเหมือนจะตรงกัน เราอยู่คนละที่ตามลำพัง ข้าเกรงว่าถ้าเราทำแบบนี้ การอยู่รอดในอนาคตจะเป็นเรื่องยากมาก แต่ว่า ข้าไม่ได้มองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับจักรวรรดิชิงหลัว พวกเราไม่คุ้นเคยกับเมืองหลวงของจักรวรรดิชิงหลัวเลย ข้าว่าพวกเราไปที่เมืองเทนโตจะดีไหม ข้าอาศัยอยู่ที่นั่นมา ยี่สิบ ปีแล้วและถือว่ามันเป็นที่อยู่ของข้าอย่างแท้จริง หยางอูตี้ขมวดคิ้ว มันไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่จะอยู่ที่จักรวรรดิชิงหลัว พวกเราทุกคนก็บริหารเครือข่ายในจักรวรรดิชิงหลัว ถ้าพวกเราไปที่จักรวรรดิเทียนโตทุกอย่างก็จะเริ่มต้นใหม่หมด ข้าเกรงว่าแค่เจ้าคนเดียวจะลำบาก ทางเศรษฐกิจและตระกูลผู้มีอำนาจ การตั้งแผนกเครือข่ายธุรกิจมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แค่ฐานยิ้มและพูดว่าไม่ต้องห่วง ไม่มีปัญหาในเรื่องนี้ ข้าเลี้ยงดูทุกคนได้ สำนักที่ข้าก่อตั้ง จะเรียกว่าสำนักถัง เอาละ ข้าจะแนะนำเจ้าสำนักถังให้กับเจ้าได้รู้จัก จากนั้นเขาก็ชี้ไปที่ถังซาน หยางโอตี้ตกตะลึงไปชั่วขณะ แล้วมองไปที่ถังซานด้วยความสงสัย เขาคือเจ้าสำนักงั้นเหรอ เด็กคนนี้เป็นเจ้าสำนักจริงๆใช่หรือไม่ แพทย์ฐานกล่าวว่าอะไร ทำไมจะเป็นไม่ได้ หยางอูตี้ยืนขึ้นอย่างดุร้ายและจ้องมองไปที่ไท่ทาน เจ้าอุรังอุตังเฒ่า ผิวของข้าเหมือนถูกไฟไหม้ แต่เจ้ายังมีจิตใจที่จะเล่าเรื่องตลกกับข้าอีกงั้นเหรอ สีหน้าของไท่ทานหม่นหมองลง เขารู้สึกไม่สบายใจเมื่อได้ยินคำพูดของหยางอูตี้เมื่อครู่นี้ ไม่ว่าจะเป็นพลังวิญญาณหรืออายุ เขาก็ยังคงเป็นผู้นำของทั้งสี่ตระกูล ในเวลานี้เขาก็โกรธเช่นกันและพูดว่า เจ้าแพ้เฒ่า ใครอยากจะล้อเล่นกับเจ้าถังซานไม่เพียงแต่เป็นผู้นำสำนักถังเท่านั้น แต่เขายังเป็นลูกชายของนายท่านด้วย ทันใดนั้นดวงตาของหยางอูตี้ก็หดตัวลง และเขาก็พูดขึ้นว่า เจ้าบอกว่าเขาเป็นลูกชายของถังเฮางั้นเหรอ ไท่ทานพ่นลมหายใจแต่ไม่ได้พูดอะไร หยางอูตี้จ้องมองถังซานอย่างดุร้าย จากนั้นก็หันหลังกลับและเดินออกไปทันที ส่วนชายหนุ่มสองคนที่อยู่ในห้องประชุมก็รีบเดินตามไป เจ้าแพ้เฒ่า เจ้าจะทำอะไร ไปเหอะ รีบก้าวไปข้างหน้าเพื่อจะรั้งเขาไว้ หยางอูตี้กล่าวโดยไม่หันกลับมามองว่า พวกเจ้าทั้งหมดประนีประนอมกับสำนักเฮาเทียนแล้ว ข้าต้องมีอะไรจะพูดอีก ไม่มีที่สำหรับข้าที่นี่ ข้าจะไปแล้ว ถือซะว่าข้าไม่ได้มาที่นี่ในวันนี้ ไปเหอได้พูดขึ้นว่า อย่าใจร้อนสิ ฟังข้าก่อน เจ้าไม่เชื่อพวกเราพี่น้องกันแล้วงั้นเหรอ ความสัมพันธ์ส่วนตัวระหว่างหยางอูตี้กับไปเหอนั้นยอดเยี่ยมที่สุด เมื่อได้ยินคำพูดของเขาสีหน้าของหยางอูตี้ก็ผ่อนคลายลงเล็กน้อย ข้าขอออกไปพักก่อนให้เด็กหนุ่มที่ชื่อถังซานออกไป และอย่าให้เขามาปรากฏตัวต่อหน้าข้าอีก และอย่าพูดถึงคำว่าสำนักถังด้วย สีหน้าของไปเหอดูลำบากใจขึ้นมาทันทีไม่ว่าอย่างไร ถังซานก็ถือว่าเป็นหลานชายของเขา ส่วนหยางอูตี้กลับไม่แม้แต่จะพูดคุยกับเขาแผนการเดิม ดูเหมือนจะไร้ผล ผู้อาวุโสหยางอูตี้ ข้าขอพูดอะไรหน่อยได้ไหม ถังซานเดินออกมาจากไท่ทาน หยางอูตี้หันกลับมาทันทีและจ้องมองถังซานอย่างเย็นชา จิตสังหารของเขาถูกปลดปล่อยออกมาโดยไม่ปิดบัง ข้าขอสาบานว่าสำนักเฮาเทียนคือศัตรูตลอดกาลของข้า ออกไปก่อนที่ข้าจะทนไม่ไหว ดวงตาของถังซานเย็นชาลงทันที เขามองไปที่ไปเหอที่อยู่ข้างๆหยางอูตี้และพูดขึ้นว่า ท่านปู่เล็กได้โปรดปล่อยเขาไปเถอะ ข้าอยากจะเห็นว่าผู้อาวุโสหยางอูตี้จะทำยังไงกับข้า ถังซานไม่ได้พูดคำเหล่านี้ออกมาอย่างหุนหันพลันแล่น เมื่อเผชิญหน้ากับหยางอูตี้ เขาเข้าใจดีว่าการสื่อสารด้วยวาจานั้นไร้ความหมาย ความดื้อรั้นของคนผู้นี้ยิ่งใหญ่เกินกว่าจะจินตนาการได้ ถ้าเขาไม่ได้แสดงความแข็งแกร่งออกมา เขาจะไม่มีโอกาสแม้แต่จะพูดเลย หยางอูตี้สยายยิ้มและพูดว่า เอาละเอาละ แม้แต่เด็กอย่างเจ้ายังกล้าตะโกนใส่ข้า เจ้าเป็นลูกชายของถังเฮาใช่ไหม และไปเหอก็เป็นน้าของถังเฮา เพราะฉะนั้นไปเหอก็เป็นปู่เล็กของเจ้าใช่หรือไม่ เพื่อเห็นแก่หน้าปู่เล็กของเจ้า เพราะฉะนั้นข้าจะให้โอกาสเจ้าออกไปอีกครั้ง ไม่เช่นนั้นอย่าโทษข้าที่ใจร้าย ไปเหอมองถังซานอย่างกังวลใจ แต่เห็นถังซานส่งสายตาปลอบใจมาให้ทันใดนั้น รัศมีของถังซานและหยางวูตี้ก็พุ่งพล่านขึ้นมาพร้อมกันในขณะนี้ ลมหายใจอันทรงพลังอย่างยิ่งก็ถูกปล่อยออกมาอย่างกระทันหันและพลังที่พุ่งพล่านก็เต็มพื้นที่ทั้งหมดทันที ทุกคนมองไปรอบๆและที่มาของลมหายใจนั้นก็ปรากฏว่าเป็นหนุ่มน้อยที่ยืนอยู่ข้างๆถังซานซึ่งกำลังพูดอยู่สักพักและเห็นเขายิ้มและพูดอย่างใจเย็นว่าพวกท่านสี่ตระกูลมาที่นี่กันหมดแล้วใช่หรือไม่ คำพูดของเสี่ยวโจขัดจังหวะทุกคนทันทีและสายตาของทุกคนก็จับจ้องไปที่ร่างของเสี่ยวโจ เจ้าเป็นใครหยางวูตี้จ้องมองเสี่ยวโจอย่างเย็นชา เสี่ยวโจยิ้มอย่างเบาๆโดยไม่สนใจหยางวูตี้แต่พูดอย่างเฉยเมยว่า เนื่องจากพวกท่านทุกคนอยู่ที่นี่แล้ว ข้าจะคุยเรื่องของข้าบ้าง เจ้าหนุ่มน้อยเจ้าเป็นใครและเหตุใดเจ้าจึงหยิ่งยโสนัก หยางวูตี้กล่าวอย่างเฉียบขาดแรงนั้นดวงตาของเสี่ยวจูจ้องมองเขาอย่างเย็นชา อากาศก็คว่ำแน่นเป็นน้ำแข็งกระจายไปถึงเท้าของหยางวูตี้ ทุกคนข้าเคารพพวกท่านในฐานะผู้อาวุโสข้าจึงไม่ได้พูดอะไรมากแต่ข้าจำได้ว่าผู้อาวุโสหนิวเกาและผู้อาวุโสไปเหอเคยพูดไว้ว่าหากข้าเป็นผู้สืบทอดของเทพเจ้าจริงๆพวกท่านจะเข้าร่วมสำนักถังกับข้าใช่หรือไม่ เสี่ยวจูพูดอย่างเย็นชาข้าไปเหอพูดคำไหนคำนั้นไปเหอพูดอย่างเฉียบขาดข้าก็เหมือนกันนิวเกาพูดอย่างเฉียบขาดเช่นกัน เสี่ยวจูมองดูพวกเขาได้ยิ้มอย่างเย็นชาถ้าอย่างนั้นผู้โสหยางวูตี้หากข้าเป็นผู้สืบทอดของเทพเจ้าท่านอยากจะเข้าร่วมสำนักถังกับเราหรือไม่หยางวูตี้พ่นลมอย่างเย็นชาและพูดว่าเจ้าคู่ควรที่จะเดิมพันกับข้างั้นเหรอ เสี่ยวจูยิ้มอย่างอ่อนโยนและพูดว่าท่านไม่กล้าใช่หรือไม่ หยางวูตี้พูดอย่างดูถูกว่าเจ้าบอกว่าเจ้าเป็นทายาทของเทพเจ้าเพราะฉะนั้นเจ้ามาสู้กับข้าสักสองสามรอบดีหรือไม่ เสี่ยวจูพูดขึ้นว่าตกลงข้าอยากจะเดิมพันกับผู้อาวุโส หากข้าเอาชนะผู้อาวุโสข้าจะไม่ต้องการอะไร แต่หากว่าข้าแพ้ท่านจะจัดการอย่างไรก็แล้วแต่ท่าน หยางอูตี้สงสัยจริงๆว่าหูของเขามีปัญหาหรือไม่ ชายหนุ่มที่ดูเหมือนจะอายุยี่สิบต้นๆกำลังจะแข่งขันวิญญาณพรหมยุทธ์ในระดับแปดสิบสองนี่เป็นความดูถูกเหยียดหยามที่ไม่อาจทนได้สำหรับเขาจริงๆเขาบอกว่าเขาเป็นผู้สืบทอดที่นั่งของพระเจ้า เขาสืบทอดที่นั่งของพระเจ้าเมื่ออายุได้ยี่สิบกว่าปีงั้นเหรอมันเป็นไปได้อย่างไร เอาละเอาละเจ้านมเจ้ามันช่างไม่กลัวตายจริงๆข้าจะลองดูว่าทำไมเจ้าถึงกล้าสู้กับข้าตราบใดที่เจ้าสามารถเอาชนะข้าได้นับประสาอะไรกับสิ่งหนึ่งแม้แต่ชีวิตของข้าข้าเขามอบให้เจ้าได้ เสี่ยวโจยิ้มเล็กน้อยเป้าหมายสำเร็จแล้วที่เหลือคือการประลองกำลัง เขาถอยกลับไปห้าก้าวอย่างรวดเร็วขยายระยะห่างระหว่างเขากับหยางวูตี้แล้วพูดกับหยางวูตี้ด้วยความสุภาพแบบผู้น้อยว่า เอาละท่านผู้อาวุโสท่านสามารถที่จะชี้แนะข้าได้ เจ้าหนุ่มน้อย เจ้าไม่ควรจะพูดอะไรออกมามากนักเมื่อได้ยินประโยคนี้เสี่ยวจูก็ยิ้มเล็กน้อยและพูดอย่างแผ่วเบาว่า เอาละผู้อาวุโสทั้งหลายในเมื่อท่านได้ให้สัญญากันหมดแล้วถ้าข้าเป็นผู้สืบทอดของเทพเจ้าจริงๆพวกท่านก็จะต้องเข้าร่วมสำนักถังกับข้า คำพูดของทุกคนถูกนับแล้วเพราะฉะนั้นข้าจะจัดการกับพวกท่านสามคนเพียงลำพังใดที่ข้าเอาชนะพวกท่านได้ข้าก็สามารถพิสูจน์ได้ว่าข้าเป็นผู้สืบทอดของเทพเจ้า
พัง
เจ้าบอกว่าเจ้าจะจัดการกับพวกเราสามคนด้วยตัวคนเดียวเพียงลำพังงั้นเหรอเจ้าหนูเจ้ามันหยิ่งเกินไปแล้วนิวเกาพูดอย่างเฉียบขาด เจ้าหนูน้อยเจ้าช่างหยิ่งผยองเกินไปจริงๆจัดการกับพวกเราเพียงสามคนเพียงลำพังเจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครกันไปเหอะก็โกรธขึ้นมาทันทีเช่นกัน เอาละเด็กดีในเมื่อเจ้าช่างกล้าหาญนักชายชราคนนี้จะไม่รังเกียจที่จะให้เจ้ารู้สึกถึงพลังที่แท้จริง หยางอูตี้พูดทันใดนั้นทั้งสามคนก็มาที่หน้าของเสี่ยวจูและมองไปที่เสี่ยวโจ เสี่ยวโจยิ้มจางๆที่มุมปากของเขาโดยปราศจากความกลัวใดๆ ทั้งสามคนปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของตนออกมาทีละอัน สีเหลืองสองวงสีม่วงสองวงและสีดำสองวง อัตราส่วนวิญญาณทั้งสามนี้แทบจะเท่ากันและทั้งหมดมีวงแหวนวิญญาณอายุหนึ่งหมื่นปีถึงสี่วงเพราะทั้งสามคนมีวิญญาณยุทธการต่อสู้ต่างกันอาชีพของพวกเขาจึงต่างกันทั้งสามรวมตัวกันในทันทีพลังวิญญาณของพวกเขาพุ่งพล่านพลังมหาศาลหลั่งไหลท่วมโลกในทันที หยางวูตี้พุ่งเข้าโจมตีเสี่ยวโจแต่การโจมตีของเขาไม่หยุดแม้แต่น้อยเขากระทืบเท้าซ้ายลงและพุ่งเข้าใกล้พื้นหอกยังคงชี้ไปข้างหน้า เขาพุ่งตรงไปยังเสี่ยวโจและโจมตีทันใดนั้นแขนขวาของเสี่ยวโจก็ยกขึ้นทันที วงแหวนวิญญาณวงแรกและวงที่ห้าบนร่างของหยางวูตี้สว่างขึ้นอีกครั้ง เปลวไฟสีดำปรากฏขึ้นพร้อมกันด้วยความตกใจ แต่ร่างของหยางวูตี้ก็ยังคงนิ่งอยู่ในอากาศหอกยังคงเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างไม่เปลี่ยนแปลงแต่ร่างกายของเขากลับมึนงงไปชั่วขณะทันใดนั้นแสงสีดำก็ปรากฏขึ้นแผ่ขยายจากหอกทำลายวิญญาณไปยังหยางวูตี้ วงแหวนวิญญาณวงที่เจ็ดที่เปล่งประกายแสงสีดำได้ห่อหุ้มบุคคลผู้นี้ทันทีทันใดนั้นไปเหอก็เคลื่อนไหววงแหวนวิญญาณของเขาปรากฏขึ้นและวงแหวนวิญญาณที่เจ็ดกับที่แปดก็ปรากฏขึ้นทันทีหลังจากที่วงแหวนวิญญาณที่เจ็ดกับที่แปดปรากฏขึ้นมันก็เปลี่ยนจากนกนางแอ่นหางแหลมจากหนึ่งตัวเป็นห้าตัวนี่คือทักษะการแยกร่าง แต่ทักษะการแยกร่างที่เป็นความสามารถลำดับที่แปดนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยหลังจากใช้ความสามารถทักษะวิญญาณลำดับที่แปดของนกนางแอ่นหางแหลมแล้วร่างแยกแต่ละตัวจะมีความเร็วและพลังป้องกันเท่ากับร่างหลักแน่นอนว่าพลังป้องกันของเขาสามารถถูกมองข้ามในหมู่วิญญาจารย์ที่มีระดับเดียวกันได้
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ